สาวเนี่ยสามารถปลอมบัตรประชาชนได้บางครั้งเราขอดูแล้วบัตรประชาชนเป็น
ไม่
20 แต่จริงๆ 17 ก็มี
ไม่งั้นเราต้องถ่ายไว้เลยว่าเธอปลอมบัตรแล้วเราถูกหลอก
ไม่คือ
สูติบัตรต้องขอเช็คสูติบัตร
เราจะไปว่าสาว สาวสาวแบบนั้นไม่ได้เพราะเดี๋ยวคนเขาจะหาว่าเราไปว่าผู้หญิงว่าอะไรที่มันเป็นข่าว
ไม่ได้ ไม่ใช่เพราะว่าต้องดูเพราะว่าอะไรไหมถ้าคุณไม่ดูเกิดเหตุการณ์แบบพี่สมรักขึ้นมายุ่งเลยนะพี่เพชรจ้า
ถูกต้องครับ
เธออย่าลืมว่าเด็กๆสมัยนี้หน้าแก่นะหน้าอายุ16 17หน้าแก่เหมือน20 30ก็มีนะ
ไม่รู้
เรียกว่าโตไวก็แล้วกัน
นึกว่าเป็นคนเดียวที่หน้าแก่
เราก็ไม่รู้เพราะว่าบางทีเราไปเจอในผับเนี่ยอ้าวคุณเข้ามาได้นี่ คุณเคยแก่ตั้งแต่เด็กเลยเหรอ
ใช่
เขาเรียกมีหน้าตาเป็นอาวุธ
เข้ามาได้นี่แสดง <laughs> คือผ่านเข้ามาในผับได้นั่นแสดงว่าอายุเยอะแล้วไง
ไม่บางคนเขาไม่ให้ผ่านอย่างเงี้ยขนาดไปอย่างเงี้ยเขายังต้องขอดูบัตรเลย
ดูบัตรว่าหมดอายุหรือยัง
มรณะบัตรมีไหม
อ๋อ
ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง